สวัสดีครับ วันนี้เกษตรต้อม มาเชื่อมสแตนเลสนิดนึงนะ แต่บังเอิญว่าเครื่องเชื่อมเนี่ยมันเป็นแบบมิกแม็กแบบนี้นะ ของ Rion แล้วก็มันจะมี feed ลวดขนาด 0.8 มิล ออกมาให้เลย ก็เชื่อมแบบนี้นะครับ ใช้หมวกเชื่อมด้วยนะ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันไม่มีแก๊สอาร์กอน รอยเชื่อมมันก็จะแบบ บูดบูดเบี้ยวๆ แต่ผมขี้เกียจซื้อละ ก็ถังหนึ่งประมาณ600 บาทนะ อันนี้ก็เลยจะเชื่อมแบบนี้แหละ บูดบูดเบี้ยวๆนิดนึงช่างมัน อันนี้เป็นเพลทสำหรับกั้นคอกหมาครับ เพราะว่าเตรียมไว้ให้ลูกๆ เวลาจะเกิดลูกใกล้จะเกิดละ แล้วบังเอิญว่ามันพังนานแล้วล่ะ แต่ตอนนี้จะต้องใช้จะเป็นต้องใช้ก็เลย ต้องมาซ่อมนิดหนึ่ง เดี๋ยวซ่อมเสร็จจะให้ดูนะ โอเคครับ เชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เชื่อมเป็นระยะระยะเนาะ จะดูแผลให้ดูแผลนะ มันจะไม่ค่อยสวยอะครับ เพราะว่ามันมีฟองอากาศเนาะ แต่ก็พอถูไถ ไม่อยากไปซื้อของเพิ่ม <laughs> นี่ แผล เนี่ยครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นแผ่นแบบนี้แล้ว เอาไปเสียบที่สล็อตข้างกรงหมานะ เอาไว้กั้นให้เด็กๆ เพราะว่าเด็กๆเขาจะไม่ค่อยชอบไอ้อะไรนะ เวลาเขาแบบเกิดลูกเขาจะค่อนข้างจะกังวล ว่าจะมีหมาตัวอื่นมาอยู่ใกล้ๆเขาไหม โดยเฉพาะตัวเมีย อันนี้คือ ถังแก๊สอาร์กอนนะ มันก็จะมีมาตรบอกตรงนี้นะครับ ว่า เราจะเอาค่าเท่าไหร่ แก๊สเหลือเท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็นบอกว่าแก๊สเหลือเท่าไหร่ ตัวนี้จะบอกว่าเราเอาให้มันยิงแต่ละช็อตเนี่ย มันให้แก๊สออกมาพุ่งทีละเท่าไหร่ อย่างนี้ ประมาณนี้แหละ แล้วเราก็เอามาเชื่อม ตอนนี้ผมก็ได้มาละ นี่ เดี๋ยวไปติดที่กรงหมา ก็ ถ้าถามว่าไอ้เครื่องนี้แพงไหม ก็แพงนะ แพงกว่าเครื่องปกติหลายเท่าอยู่ ตอนนี้เครื่องตัวนี้ก็คือ 25,000 ถ้าไอ้เครื่องเชื่อมปกติเนี่ย เครื่องเชื่อมแบบนี้ของ Longwell นี่ผมซื้อตอนเซลล์เหลือ 4,000 กว่า แต่ราคาจริงคือ 7,000 กว่านะ ครับผม สวัสดีครับ